หลังจากที่ทุกท่านได้ทราบที่มาที่ไปของเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 แล้วนะครับ ครั้งนี้ทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ MGR ออนไลน์ แล้วก็ช่อง News One เราจะพามารู้จักอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ ซึ่งโด่งดังไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเพลงฮักสาวขอนแก่น ขับร้องโดยพนมนพพร คำร้องทำนองโดยสุวรรณเมนะ บันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2510 นะครับ โดยครูมงคล อมาตยกุลตั้งชื่อพนมนพพรให้โดยไม่มีสระในชื่อเลย พนมนพพรแจ้งเกิดในวงการด้วยเพลงหวาน อย่างลาสาวแม่กลอง และยังร้องเพลงแนวนี้อีกหลายๆ เพลง หนุนขอนต่างแขน อัดอั้นตันใจ ขวัญใจคนจน ทะเลร่ำไห้เป็นต้น ต่อมาพนมนพพรได้เปลี่ยนแนวเพลงมาร้องเพลงแนวสนุกสนาน เพราะนักแต่งเพลงที่พนมนพพรสนิทสนมมาด้วยถนัดแนวเพลงนี้ แต่เนื่องจากพนมนพพรเคยร้องเพลงแนวหวานๆ มาก่อน เพลงแนวสนุกสนานที่พนมนพพรร้องในระยะหลังก็กลายเป็นเพลงแนวสนุกสนาน เป็นแนวสนุกสนานที่เจือความหวานอยู่ด้วย เช่น ฮักสาวขอนแก่น นักร้องพเนจร ข้าวเหนียวติดมือ เซิ้งสวิง ตุ๊กติ๊ก ตุ้งหนิง สาวทุ่งในกรุงเทพเป็นต้น เพลงฮักสาวขอนแก่นเป็นแนวเพลงที่สนุกสนานประสบความสำเร็จสูงสุด เพราะได้รับรางวัลเพลงเกียรติยศจากงานกึ่งทศวรรษลูกทุ่งไทยปีพุทธศักราช 2532 และยังถูกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องขวัญใจไอ้หนุ่ม นำแสดงโดยสมบัติ เมทะนี สุทิสา และโสภา สถาพร รวมทั้งพนมนพพรที่ร่วมแสดงและร้องเพลงนี้ในภาพยนตร์ด้วย
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปร่วมงานที่บ้านหมอแคน หนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไม ยั่วใจหนุ่มหมอลำ เจ้าพงพันธุ์งามเหมือนจันทร์ยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้าแล โอ้ละเนอ ละเนอนวลเอ๋ย พี่เพิ่งเคยมาขอนแก่น รอเสียงแคนแล่นแตร อะ แล่นแตร แล่นแต่แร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 แล่นแตร อะแลแลแลแรแล่นแตร อะแลแรแรแรแล่นแตร ตะลึงแล้วแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ว่างเว้น งามเหลือเนื้อเย็น หากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคน ค่อยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเล ย โอละเนอโอละเนอโนเนยพี่เพิ่งเคยมาขอนแก่นครอเสียงแคนแล่นแตร แล่นแตร แล่นแต่แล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 ่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตร ตาลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ว่างเว้น งามเหลือเนื้อเย็นฮักแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย